โอเคไป
สวัสดีคร
สวัสดีครับพ่อัแม่พี่น้องสุขุสุคนโนะแมะแซมไซคุณนะคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญ
บ ดิงจ้า ในที่สุด ความเป็นอยู่ของเราก็ดีขึ้น ได้กินของดีกับเขาสักที เฮ้ยปูไข่ดอง
กระตามกระตามกระตามดอง
อะไรคือกระตาม
ปู
ภาษาสวยคือกระตาม
ใช่ถูกต้องจ้ะ
แต่ถ้าเกิดไม่ตามอ่ะ
ก็ไม่ต้องตามก็ปล่อยทิ้งไปเลยมันจะไปไหนก็เอาเรื่องของมันปล่อยมันไป
โอ้ยทุกคนดูดีดูไข่ดีไข่ล้นๆเลยนี่
โตโตเป้งเป้งโตเป้งเป้ง
อุ้ยดูไข่ดูไข่
เปิดตอมกันพี่น้อง
อุ้ย
โอ้ย
น้ำจิ้มแซ่บๆ
สุดยอด มาเด้อพี่น้องมาเด้อ สุขุสุคนโอ้ดบึงกาม
ดูไข่ดูไข่ดูไข่ทุกคน
นะพี่น้อง
นี่นะเขี่ยไข่นะ เขี่ยไข่ไว้ในกระดองอย่างนี้นะทุกคน
ปาดกามคือแข็งเลยเหรอ โอ้ย
เขี่ยไข่อย่างนี้นะครับคุณดูไข่ดิ โคตรไข่จริง
เอาไปเอามาจากไหนมีไข่ปะ
นี่นี่นี่
โอ้ยเนื้อกามมันหวานว่ะ
นี่น้ำจิ้มนี่ใส่เข้าไป
หวานบ่
เนื้อกามหวานนะโอ้วะ
คลุกในกระดองเนี่ย อุ้ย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 ปูยังเป็นอยู่นี่หว่า คนดูครับ
ปาด เดี๋ยวนะกัดอันนี้ก่อน แขวชีวังมาหน่อยเนาะ ฟังเสียงพี่น้องเว้ย
สวรรค์ โอ้
สวรรค์มาโปรดปะ
อร่อย มันมาก น้ำจิ้มดีน้ำจิ้มถึง
น้ำจิ้มแซ่บ
ไข่ปูนี่ก็มัน มันหอมความไปทางหวาน เอ๊ะอะไรกัดข้างหลังนั้นกรุบกรุบกรุบวะ
คือยังมาทัดในโยนนี่ยังลงมันคือจะมีแค่กัดเลยเดี๋ยวฮะ
เอ๊ะ
เอโคเอโค
อืม โอ้ยเครื่องดื่มอ่ะนะ
เออเครื่องดื่มอ่ะ เอาเครื่องดื่มป่ะ อุ้ยเนื้อกามแน่นดีว่ะ
ไหน
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
ยังไง เยี่ยม
กินไม่ได้ของดอง
หาแก้วอ่ะหาแก้วอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเอาอันนี้กูมีใครแล้วบ่เนี่ย
เป็นยังไง
แล้วไอ้บักหันนั้นเข้ามาสตาร์ทรถตอนเขาถ่ายงาน
วอร์ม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  วอร์มวอร์ม
เบิ้ลเนี่ย เสียงสตาร์ทรถดังซูมซูม เครื่องเดิมเครื่องเดิม
เป็นแนวไหน
ยอด
สุดยอดเลยป่ะ อุ้ยน้ำจิ้มโคตรแซ่บอ่ะ
เอ้ยจิ้มแซ่บ กูก็สวยร้อนๆก็ได้เนี่ย
ก็ไป
มา ไหนปูซิ หักอย่างนี้เลยทุกคนเนี่ย โอ้ยไข่มันหล่นว่ะ เดี๋ยว
โอ้
นี่ สวบเข้าไป
เป็นจังไหนพี่สำนาน
น้ำจิ้ม จี๊ดจ๊าดหลาย
ใช่ไหม
ช่วงใช่ไหม
สวงสวงเลย น้ำจิ้มเนี่ย เดี๋ยวกาบมันออกก่อนพี่น้อง
เนื้อมันแน่นเลยนะ
เดี๋ยวมาเด้อ
ซิม
มาโอมา
ปกติถ้าผมกินผมซดน้ำไม่นี่ด้วยน้ำดองมันผมชอบหวานหวาน
นี่ดิ
อันนี้มันจะเป็นแบบดองน้ำปลานะทุกคนมันจะไม่เหมือนกับก็เลยดองซีอิ๊วเกาหลีอ่ะ
มันมีดองน้ำปลากับดองซีอิ๊วส่วนใหญ่อะนะแต่คนไทยส่วนใหญ่ก็ดอง
ส่วนใหญ่ก็จะดองน้ำปลาอย่างนี้แหละ
นี่ดองเองด้วย
สุดยอดอ่ะ
แต่เห็นพวกในสมัยก่อนเห็นผู้หญิงกินไม่เป็นนะ อย่าไปเห็นแล้วมันน้ำลายสอดิ
เป็นอย่างที่กินไม่เป็นบ่เคยกิน
กลัว
บ่
เดี๋ยวพอกินแล้วก็กินอะไรอร่อย
คือเห็นขาแล้วมันเป็นญาติวะ
ไม่มันเป็นดิบๆ
นี่ดูเนื้อกันเชียงมาดิ
สดๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เป็นยังไง ขออนุญาต
เอาโอ้
ของทะเลดองอย่างเงี้ยถ้าสดนะไม่มีปัญหาเลยหวาน
เป็นยังโอ้
น้ำจิ้มเข้า
เข่าซอกคอ
ลอย
สดน้ำจิ้ม
อ่ะ โหดีมากเลยทุกคนดูดกันชวบจับชวบจับ
อืม
รสชาติไข่ปูนี่ก็จะมันแบบ
อืม
โหปูแม่งมันจริงว่ะ
อืม
คือมันอะแม่งมันจริงอะ
นี่ไม่แพงเลยเนี่ย
เนื้อปูก็จะมันหวานอันนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
300ค่ะ
ว้าวราคาดีราคาดี
โลละ 300
ฮะ
โลละ
ไม่ตัวละ50 บาท
อ๋อ
ราคาดีเลยแหละ
ไข่มันเยอะว่ะ
แต่ตอนซิมตอนแรกนะจิ้มจิ้มอะซิมน้ำมันออกสิออกคาวๆเนี่ยตอนแรกอ่ะ
เออเนาะ
อืม
ต้องน้ำจิ้ม
อืมพอได้น้ำจิ้มลงไปเป็นเนี่ยโอ้โหแบบ
ราดราดให้มันถึง
ถึงเลยอ่ะ
EP นี่เป็น EP ที่เปลี่ยนนะพี่น้อง
กินปูเนี่ย
อืม
ไอ้กินปูต้องอย่างนี้ มันต้องดูดอ่ะ
อืม
ไม่รู้จะกินผักอะไรแก้มเลย
แต่ ผมชอบนะเนื้อเขาไม่ล่มนะ
เออเนื้อเยอะนะ
คือเนื้อเขาเรียกว่าเต็มกระบังเต็มกล้ามอ่ะ
ผักบ่ต้องกิน
มันไม่ล่มอ่ะ
กินแต่ปูก็พอโอ้ย
โอ้ย
เหมือนกินน้ำจิ้มอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ
เดี๋ยว
อืม
ดับคาวอ่ะ
บ่เดี๋ยวข้าวก่อน โอ้น้ำได้น้ำจิ้ม
อย่างนี้เซ่
จัดๆนี่ ดับข้าวน้ำปูตอนแรกเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงอร่อยจริง
โอ้ไม่ไหวไม่กล้ากิน เสียงนั่นเลย
พี่ชายกินไม่เป็นเหรอ
กินเป็นแต่เสียงมันยังไม่น่ากินของดองไง
อ๋อเสียงไม่ดีใช่ไหม
มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะระหว่าง
อืม
เหรอ
เสียกับของดองเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
โอ้
รอติดแต่มันน่ากินมากเลยมันปูอะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มันเยอะจริง
มอมกินอะไรเขาลูกอยู่ข้างหลังอะมับมับ
จริงๆอะพี่สำราญจะไม่ได้กินหรอก
เพราะว่า
เพราะมันแพงไอ้พวกเนี้ย
อืม
อ๋อ
แต่นี่ไปเจอของที่มัน
ถูก
ราคาได้
อ๋อ
ราคาดีมากเลย
เพราะถ้าพี่กินเป็นพันอะทำ3คลิปยังไม่ตังคืนเลย
อืมได้ต้องได้ ไม่ค่อยเชื่อ
ถ้าซื้อแบบดองที่ร้านน่ะ
ตังกึกเลยอ่ะ
600 800อ่ะ
ได้ตัวเดียวตัวใหญ่ๆตัวหนึ่ง
แต่มันตัวใหญ่แค่ตัวใหญ่แต่นี่ไข่เยอะจริง ไข่เยอะมากเลย
แรงกิ้งไข่ไงอันเนี้ย
ไข่เยอะมากเลย
มันไข่เยอะมากนะ
อื้อหือ
ตัวเล็กแต่ไข่เยอะ
เออแม่งไข่เยอะจริง
ไข่แน่นทุกตัวเลย
ใช่
เฮ้ยเนื้อในกาบมันก็หลายอยู่ไหมครับ
อ่ะโอกินปูได้ไม่น่าดูเลยลูกเอ้ย
ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวขาไว้ก่อน
ป๊าด
ใช้ได้ไหมพี่น้อง
ใช้ได้เลยเนี่ย
ใช้ได้นะ
นี่น้ำจิ้มใส่กระดองแล้วก็คลุกในกระดองเลยนี่เด็ด
ยกสด
อืม
น้ำจิ้มเปื้อนมือแสบมือกันแล้วมั้งนะ
ที่จริงหน้าเนี้ยมันเป็นหน้าปูนานะเว้ยพี่สมบัติ
ใส่
ที่เขาจะมาจะเอาปูนาไข่มาทำอ่
อ๋ออ๋อ แต่ว่าต้องไปขุด
อมมันปูกันอะ
อืม
โอ้ยสุพรรณไม่ต้องขุดเลยเดินจับเลยรอให้น้ำลงก่อน
อืม เอาสุพรรณหลายบ่คุณดูช่วงเนี่ย
โห
เต็มเลื่อนบ่
เยอะ
แต่มันปู
2-3 อาทิตย์
มันปูนาไม่ใช่อันนั้น
ใช่ต้องเป็นปูนะ
มีหมดแหละสุพรรณชัยนาทนครสวรรค์ไล่ๆมาเนี่ย
มันอยู่โซนน้ำเนาะเต็มด้วย
ต้องรอให้น้ำมันลงอีกหน่อยตอนนี้น้ำมันยังบางเยอะอยู่
อ๋อน้ำมันหลายบ่
ใช่
เดี๋ยวผมลองถามรุ่นน้องก่อนว่ากลับไปบ้านรอบนี้นครสวรรค์มีขายหรือเปล่า ปีที่แล้วเอามาฝากเป็นกระสอบเลย
ยืมรถแป๊บนึง
นั่งทำปูนาย่างกัน ทำอ่องมันปูกินโห สบาย
โอ้โห เต็มหลายพี่น้องเลย
ตอนแรกนึกว่าเขาฉีดไข่ปลอมเข้าไปไม่ใช่นี่ไข่ปูแท้ๆเลย
เออ ไข่หลายครับ
กลิ่นมันเนี่ยมันปูไข่ปูแท้ๆเลย โอ้ยคลุกข้าวอย่างเงี้ยทีเด็ด
อุ้ยมีข้าวไหมล่ะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเหรอ
โอ้นะไอ้ตัวนึงโอ้
ไม่กินเลยเอากินเนื้อ
รอก่อน รอก่อนเดี๋ยวพ่อมา
สุดยอด
กัดดีๆเด้อโอ้เด้อ
กินเป็นกินเป็น
ข้ามมันนะ
ได้อยู่ น้ำจิ้มแม่งแซ่บ
เห็นเนาะ
เก็บไว้ราดอะไรกินราดไข่เจียวกินว่ะ
เออเนาะ
อืม
เจียวไข่เนาะ
อืม
จาก10 ฟองเนาะโอ้
โอ้โหเยอะไป
มาแล้วมาแล้ว
เอาจริงครับผมว่ามันปูไทยหอมกว่ามันปูญี่ปุ่นว่ะ
อ๋อ
ใช่
มันปูย่างเหรอ
มันปูสดเลย
อาโยชิมา
สุดยอดพี่น้องเลย
คันนี้กัน
อ้าวโอ้มันอยู่ในตัวนึงตัวเนี่ยว่ามันไปใส่มั้ย
อันนี้ดาวลอยปะนี่
บ่
อ่า สด
เอาไหมคุณชูไหม
เอาสิ
มาคุณชูมา
เอาเลย
โอ้เละเทะกันจริงๆ
ปูพวกนี้เขาไม่แก่นะเขากัดแล้วรูดดูดดูดเอา
น้ำจิ้มอร่อยมาก อืม
ใช่ดูดเนื้อออกได้เลย
มันที่ดูดๆนั่นแหละ
เมื่อกี้กัดกล้ามเขาไปตัวแทงเข้าไปนี่
แข็งเหงือก
มันปิ้นจากร่องฟัน
อ๋อลืมบอกไปว่าปูอันนี้ที่เราซื้อมาเป็นปูแบบสดๆนะแล้วเราก็มาดองเอง
โอ้ย
บาย ครัวยำปลาเจ็ด
ร้าน ร้านยำปลาเจ็ด
อ๋อ
เนี่ยสดจริง
ไม่ปูมาเป็นปูเป็น
ปูเนี่ยสดจริง
มันอะไรวะเนี่ยทำไมมันหลายเหตุการณ์จังว่าหมาลากตูดอยู่ข้างหลังโอ้หลายเหตุการณ์แท้
ยอมรับเลย สุดยอดคลิปเดียวแหละกัน
ไม่เห็นกล้องไม่เห็น หวอไม่เอาลูกหวอ
แซ่บพี่น้อง
น้ำจิ้มในพาแสบท้องนะ
เออ บ่คันน้ำจิ้มบ่จัดมันก็บ่ได้เด้
มันก็ขาวไง
แม่นถูกต้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะห้ามถ้ากินกับพวกของสดอย่างเงี้ย
พริกพริก พริก
ห้ามตกหวานเลยนะ
พริก
ตกหวานพาคาวเลยนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดมันต้องรสจัดๆเนี่ยเผ็ด
ใช่
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆเค็มไปงูเลย
แต่ว่าสามอย่างนี่ต้องให้ balance กันเด้
ใช่ใช่ใช่
กันบ่ balance คันมันออกอันใดอันหนึงมันก็สิบ่ แซ่บ
มันก็ไม่แซ่บ
อืม
โอ้
อยากหาอะไรมาจิ้มอีกเลย น้ำจิ้มซี
ใช่ไหม
หอยแครง
ฟู้ดอะ
อ่าไหนบอกว่ามันแซ่บไง
โอชิมต้นแรกไหมนะโอชิมต้นแรกอ่ะ
เผ็ด
เผ็ดเด้นี่
อื้อหือ
คุยมาคุยมาคุยมา
กินพรุ่งนี้ไปจับดิ อันนี้ แล้วเขาว่า
บกล้ากัดมันแห้งมาเลยอันกามัน
แต่เปิดทั้งซอย
ยานมันจะเข้าไปเสียในท้องฟันเนี่ย
นั่นแหละกลัวมันจะเอาไม่ออกกันแหละ
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เออ
แต่ว่าเมนูนี้อร่อยใช่ไหม
กิน กินกิน
ไม่พูดไม่จากันเท่าไหร่
กินแต่ปูอันลืมข้าวเหนียวเลยปะเนี่ย
เออ
ไม่ได้ยินคำว่าแอมสักคำเลย
เออเดี๋ยวนี้พี่สำรานไม่ค่อยพูดแล้วอะคำว่าแอมอะ
ลืม
ลืมสำเนียงลืมสำเนียงบ้านเกิดแล้ว
มึงก็ลืมเนาะ FC เขาก็บอกแทนนั่นแหละ
ธรรมดาเขาเป็นคนสวยเขาไปโตที่ LA
ปูดองภาษาอีสานไอ้ไม่ใช่ภาษาสวย
จิ้มข้าวเหนียวโคตรเด็ด
กระตามดอง
เดี๋ยวน้ำจิ้มซีฟู้ดจะเก็บเลยนะ
ก็ตาม
เดี๋ยวจบคลิป
ก็ตาม
กระตามไปว่าปู
เดี๋ยวไปเจียวไข่กินด้วยนะ
ก็ตามดอง
อืม อืม
พี่สำรานเหงื่อออกมาแล้ว
ขั้น ขั้นสมมติว่าอัน ได้ปูหน้าตัวน้อยๆเนาะ
อืม
เอามันหนึ่งแล้วก็ จิ้มขึ้นที่เขาทายด้วยว่าสิอู้หานะ
ปูนาตัวน้อยๆเอามานึ่ง
อืม
มันถ้ามันไม่ใช่หน้าที่มันจำศีลมันก็ไม่มีมันไง
บอกว่าบ่ต้องบัดปูหน้ามันกินนี่หมดเลยนะอ่อนๆนะ โอ้หามันก็
ตัวเล็กๆนี่เขาใส่ส้มตำให้เดินแล้วกินสดๆเลย
เฮ้ย
เออ
ปูนา
จำข้าวเหนียวได้หลายปั้นอยู่เว้ย
แต่มันหากินยาก อืม
เออทานโทษค่ะ
เก๋กันอีกแล้ว
เกกันอีกแล้ว
จอดให้หมดเลย
เอาแล้ว
เอ้ยขอโทษน้อง
เก่งอยู่สองคนจัดการกันอีกแล้ว
บีบคอกันอีกแล้วเหรอ
เออ ดีน้ำกันเด้
เดี๋ยวพาไปกินปูนาประมาณเดือนหน้านี่แหละ
โอ้ปลาก็มีปูนา
อ่า
น่าจะได้
สุพรรณมีปูนา
อุ้ย
พาไปจับ
โอ้ยแซ่บ
แต่ก่อนเขากินอหย่างกินปูอย่างตอนนั้นไหม
ปู
ปูดองแม่นบ่ตอนนั้นไหมกินอหย่างวะ
ปูดอง
แม่นบ่
ปูดอง
ตอนนั้นมันเป็นปูดองแบบที่เยลซื้อมาแบบที่มันมีไข่ทุกตัวที่มันเน้นอยู่แล้วอ่ะ
อืม
อันนั้นแพงกว่านี้อีกนะอันนั้นประมาณ350
แต่ว่า แต่ว่าอันนั้นมันเขาดองมาแล้วแม่นบ่ตอนนั้น
ดองมาแล้วใช่
ดองมาแล้วแต่ว่าในเฮามาดองเอง
แล้วมันเป็นอันนั้นมันเป็นปูนาดองที่เขารับประกันว่าไม่มีพยาธิเพราะเขาส่งตรวจแลบ ส่งตรวจแลบตลอดเพราะว่ามันเป็นปูที่เขาเลี้ยงในน้ำของเขาอะมันไม่ใช่แบบ
อ๋อ
อ๋อเลี้ยงระบบปิด
ตามน้ำอะไรเงี้ยเออเออ
อืม แต่ที่เฮาเอามาดองเอง มีเสียงแล้วเนี่ย
ทานโทษเด็กมันเป็นไบโพล่าเมื่อกี้มันร้องไห้มันก็หายแล้ว เล่นกันอยู่เยอะ
เดี๋ยวเขา
มันไบโพล่าเด็ก
ก็ดีกัน
หายสิ
ดีกันในข้าวนึง เขาก็พิษกันอีกประเทศเนี่ย
ถ้าแม่เขายุ่งอยู่ก็ดีกันเร็วหน่อย
เมื่อกี้เอ้ย
อ๋อสับ จัดการเลยไอ้ตัวนี้ ผมมีความสุขกับกระดองปูมแล้ว
เอาวะ
จิ้มข้าวเหนียวแล้วโอ้ยเด็ด
มาเนาะ โอ้โหพี่น้อง
งานดีงานดี
เอาดิ ไข่เนาะ
ทั้งนั้น
ไข่พี่น้องเอ้ย
ล้นๆผมบอกเลยไข่ล้นๆ
อันนี้ไม่ได้ติดอยู่ในกระดอง เอาเมื่อกี้เดี๋ยว อันนี้หน่อยคือจะอัน
อ่ะพี่หักโชว์กล้องหน่อย
เปิด
อ๋อเวลาพี่กินพี่กินอย่างนี้เหรอ
อันไหน
เวลาผมกินผมหักครึ่ง
บอลนี่เอาเลย
อ๋อเอาอย่างนี้เลยเหรอโอ้
ฟันดีมากๆเลยอ่ะ
พี่สำราญนะ ฟันปลอมฟันปลอมทั้งนั้นเลย
พี่อ่ะ พี่หน่องอ่ะฟันดี
อ๋อถอดเก็บไว้บ้านหมดแล้วฟันดีๆอ่ะ
มาพี่น้องมา
แทบดิ้น พอเผชิญหน้ากับมันปูแบบนี้มันแทบดิ้น มีแต่อืออย่างเดียวเลย
ไข่พี่น้องเอ้ยเต็มปากเต็มคำเลย
คลุกข้าวโคตรอร่อยอ่ะ
ขั้นใดเขาขั้นอันเขาห่อนๆนะเมื่อกี้
คลุกข้าว ข้าวร้อนๆไข่เจียวเลยนะโอ้โหโคตรเด็ดเลย
เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปกินไข่เจียวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเนี่ย
ใช่กินกับน้ำจิ้มอ่ะปูเปอร์ไม่ต้องแดกเชื่อกูอร่อยข้าวร้อนไข่เจียวพี่
เดี๋ยวจะเจียวไข่กินแล้วเนี่ย
บัด บัด
เฮ้ยแต่กินแล้วปากตุยๆไหม
คอตุ๋ยแล้วตอนนี้
บอนะ
เวลากินพวกกุ้งแช่น้ำปลาพวกนี้คอตุ๋ยตลอดอะแต่ก็ไม่เป็นไร
กล้ามมันตำปากไว้แหละมันเลยตุย
อ๋อ
ไม่มั้ง
โอ้พี่น้อง
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวพี่น้อง อีหลี
ป๊าบ พี่สำราญในปากเขาจัดการทุกอย่างจริง อุ้ยเห็นกัดกระดองปูก็เสียวฟันแทนเลย เชื่อยังอ่ะว่าสมัยหนุ่มๆอ่ะ วิ่งไล่กลางนาก็เตะเลยเตะสีข้างเลยเออเตะเสร็จก็ถ่วงน้ำเลย
ปูปู
ปูปูปูอะไรปู
โอ้ปู
ถอนขนยากไหมปู
ปูบ้านอะไรมีขน
<laughs> เอาปูขนไง
ปูขน
เออ
ไม่ยากนะเพราะคนไม่เยอะ
ออกขนไม่เยอะอะไร
อืมใช่
ส่วนใหญ่ไปเลื้อน
ปูขนมันอยู่ญี่ปุ่น
ส่วนใหญ่ไปเลื้อนส่วนใหญ่ไปเลื้อนขนไม่ค่อยมี
อืม อืม โอ้พี่น้อง จังหลายอ่ะ
แซ่บ แซ่บหลาย
อืม โอ้ยเบิ่งจะ <coughs> หน้าตักเบิ่งบ่ได้เลยบ่เนี่ยจักอีหยังเป็นอีหยังเลยไผมากินขวางมัน
อ่า
กินปูก็ต้องเงี้ยแหละ
มันบ่ ตอนแรกเป็นภาพที่สวยงามเด้
เอานะเรื่องปกติ
ก่อนกินนะ
ซีฟู้ดก็ต้องเงี้ยแหละ
ก่อนกินภาพสวย พอกินแล้วบัดนี้เบิ่งบ่ได้เด้ไปโต๊ะจานก็ได้
วันหลังกินกังเปล่า
เออกั้งอ่ะอร่อยนะ
กังช่องแดงน้ำปลาแต่ว่า
แต่ว่าขี้เกียจแกะ
เนื้อไม่ค่อยมีว่ะส่วนใหญ่
ไม่มันมีวิธีแกะ
เหรอ
ต้องกรรไกรหนังตัด
แต่ส่วนใหญ่เนื้อน้อยนะ
มัน แล้วแต่เขาเรียกแล้วแต่มรสุมแล้วแต่สักอย่างนี่แหละมันจะมีแบบช่วงที่กั้งสดขึ้นมาแล้วมันเนื้อมันไม่ล่มอ่ะ
บ่ อืม
แต่ถ้ากั้ง
เมื่อก่อนเห็นรุ่นพี่นั่งเอากรรไกรตัดสีข้างอ่ะซ้ายขวาแล้วก็เอาแกะเหลือแต่เนื้อคือโหเป็นคำๆเลย
แต่ถ้าสดมากๆก็แพงอีกอะ
กั้งมันก็โลหลายบาทมันกั้งอะเนาะ
แต่กั้งอร่อยเคยกินกั้งสดๆอร่อย
มันจะมีหน้าที่ของมันเข้าน้อยอ่ะ
อืม
มันจะแพง
อืม
ผมเคยไปเดินตลาดมหาชัยอ่ะวันนั้นของมันน่าจะเยอะแหละราคามันก็เลยลง กั้งตัวประมาณเนี้ยไซส์ยาวประมาณเนี้ย
เท่าไหร่
ก็ต้องมีโลเท่าไหร่800
3 โลร้อยเฮีย
3 โลร้อยไม่ใช่แล้ว
อ๋อโตโนโตน้อย
จริงจริง
อะไรเนี่ย
มันโตน้อยบ่ซะ
จริง
มังคุดปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ๆมหาชัยเลย
จริงเหรอ
อืม
เออจังว่ามังคุดว่า3 โลร้อย
ถูกจังวะ
เฮ้ยแต่มันก็หลายปีแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อ
สมัยที่แบบเขายังแบบไม่ฮิตเมนูพวกกั้งทอดกระเทียมพวกอะไรอ่ะ เวลาติดอวนติดอะไรมาเขาจะขายอย่างนั้นอ่ะก็มาล้อซ้ายขวาว่าแช่น้ำปลาแช่เย็นไว้แล้วก็มาจิ้มจิ้มซีฟู้ดโหโคตรเด็ดเลย
กั้งมันเนื้ออร่อย
แต่แกะยากมันนั่งตัดนั่งอะไร
โตหนึงมันมีเนื้อบ่หลายมากั้งอ่ะ
เยอะอยู่พี่
บ่
ก็ได้คำเหมือนกุ้งอะแหละ
อ๋อ
แต่ว่าสังเกตเวลาเราเอาไปลวกแล้วเราเอาไปทอดเนี่ยมันหด
โอ้
เหลือแต่เปลือก
คันแกะได้ออกคือจังกุ้งอะเนาะ
อ่าถ้าแกะสดอะเนื้อเยอะ
เร็วๆนะโอ้โหแบบ อืม เอา
อะไรวะ
เออเด็กน้อยใส่ห้องเพลงปะเนี่ย
ใครเร่งเครื่อง
เฮ้ยจริงๆนะผมเคยซื้อกั้ง3 โลร้อยจริงๆนะ
แสดงว่าน่าสิ จักปีแล้ว10 ปีแล้ว
มัน3 โลร้อยหรือมันจานละ35วะจำไม่ได้ละ
จานละ3 5 3จาน100บ่นี่บ่
มันเกือบโลเด้อจานหนึ่งอ่ะ
แต่ของเราเดินตามมาเลยพอดีเห็นของหน้า
แม่นจานละ100บ่ใช่ไหม
ก็เดินตาม
ไม่แน่ใจ ประมาณ3 โล 100โลละ50อะไรสักอย่างนี่แหละ
เขาว่ากัน3โล100แล้วมันถือ
ไม่แพงไม่แพง แต่ถ้าเป็นกั้งแก้วอ่ะไอ้ตัวยาวๆเป็นฟุตอย่างเงี้ยอันนั้นแพงอันยอมรับเลยแพงแพงชิบหายเลยแพงจริง
เอออันนั้นแพง กระสันกั้ง
อืมขายเป็นตัวด้วย
กระสันกั้งมันมีหลายบ่หลายชนิดบ่
จริง เฮ้ย
ไม่รู้รถพ่วงป่ะ
หมอ
แพงหมดแหละกั้ง
ถืออะไรมา
ลีลี
ไง ไม่ต้องเอาไปแล้วพอ
เฮ้ยหมอถืออะไรมาวะ
ลีลีเข้าสาม
เฮ้ยหมอถืออะไรมา
อ
เฮ้ยื
ม
เจี๊ยบเลย
นาย
เอาบ่
เอาดิ
ไอ้นี่ก็ไม่เคยไปโอ้โห
เป็นโอ้ยเป็นวุ้นโอ้ย
เอาบ่
ว่า
เอาบ่
แก้วบ่วางพี่ล่ะ
แก้วอ๋อ บ่นี่
เออมามาจะมา เดี๋ยวเสร็จ
เหี้ยแช่ได้โหดมาก
โอ้โห
เกือบแข็งอ่ะ
น้องอุตส่าห์เอามาประเคนให้
โอ้
โอ้
ยแม่งมาเป็นน้ำผึ้งเลยโอ้
โอ
้
เอไม่ออก
โอ้ย
เอไม่ออก
โอ้โหสั่นสั่น
อืม
โอ้โหชอบเลย
หวานเจี๊ยบ
อันเจี๊ยบเลยเหรอ
หวานเจี๊ยบจริง
จะได้พี่หน่องไม่กินจะซื้อให้ทุกลัง
อ้า
นี่นี่
เลิกแล้วครับเลิกแล้ว
ซื้อมาให้ก็ได้เดี๋ยวเราไปขาย
เลิกแล้วเลิกแล้ว เหลือไว้สักคนในกลุ่มอ่ะเวลาไปเที่ยวไหนก็จะได้ขับรถได้
หมดไหมเหลือน้ำจิ้มให้ด้วยนะเดี๋ยวไปเจียวไข่กินเออ
เหลือน้ำจิ้มเหลือน้องไม่ต้องห่วงน้ำจิ้มเหลือ แอมหลายโอ้โห
กินของสดไม่ได้เราอ่ะ
ไม่ได้เสียดาย
ว้า แต่มันมากนะเหมือนมันปูญี่ปุ่นเลยแต่หอมกว่า
ไข่เป่งๆเลยอ่ะ
ร้านยำปลาเจ็ดครับ
เอ้ย
สุดยอด
เขาไทยร้านยำเหมือน
ไปไปปิดคลิปเมนูสองเราอยู่
ไป ก็ฝากไว้ด้วยกับยำปลาเจ็ด นี่ร้านนี้สั่งได้ไลน์แมน
อันนี้คือได้
แต่ไม่มีอันนี้นะ
อันนี้ไม่มี
อ่
เหรอ
อันนี้ special คือเราฝากเขาสั่งวัตถุดิบมาใช่ไหม
า ใช่ใช่
ใช่
อันนี้คือฝากให้ทางร้านยำปลาเจ็ดเขาดองให้
ช่วยสั่งมาช่วยดองให้หน่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาหาของสดได้
เพราะเขารู้แหล่งของถูก
ถูกต้อง
วันนั้นนางเงือกมานี่
อุ้ย
บังแม่งอุ้มเข้าห้องเลยนางเงือกมา
อุ้ย
เอาว่ะ นางเงือกด้วยว่ะ
เด็ดโด เงือกก็มา
โธ่
ฝากร้านยำปลาเจ็ดไปด้วยนะครับผม ไปพี่น้อง มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายเลยพี่น้องเด้อก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไว้คือเก่ามักสำลักน้อยๆแต่ให้มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มักบอ
โคตรมักเย้